นี่คืออีกหนึ่งโปรเจกต์ที่องค์กรทำดีเราภูมิใจมากๆโคตรภูมิใจขอใช้คำนี้เลยแล้วเราจะทำให้ดีที่สุดแล้วทำให้มากกว่าเดิมนี่คืออีกจุดหนึ่งนะคะที่ถามว่าเงินบริจาคอยู่ไหนมาลงตรงนี้ทุกคนภูมิใจไปกับพวกเราด้วยค่ะ
อันนี้บอกว่าถ้าผมยังเชียร์นักบุญทุนชาวบ้านผมขอเลิกติดตาม โอ้เราอย่าไปคิดอย่างนั้นลูกคือ ในภาวะอย่างเนี้ย ถ้าทางราชการเข้ามาเรียกร้องให้ชาวบ้านบริจาคเนี่ย มันก็ดูทุเรศเขาก็จะไม่กล้าทำครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยราชการไหนนะครับแต่ถ้ามันมีคนอาสา